เท้ารก ม่วงครับผม นิวกระเท้ารกครับกระเท้ารกนะครับสีม่วงครับปากใหม่ หนาเปิด ขนาดเท่าเดิมครับผมไม่เหลียวเหมือนเดิม เปลี่ยน อุ้ยอีกแล้ว โอ้นึกว่าหลุดเท้ารกเท้ารกไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงลึก ไม้เดียวไม้เดียวโหดโหดเนี่ยไม่ซีด วัดมันนี้หาย ใจเย็นอย่าเครียดมัน ไม่ได้ส่งนะเนี่ย โชว์ตัวก่อน ครับเป็นกบยางกระเท้ารกแล้วผม ตัวนี้เป็นสีม่วงครับนิวกระเท้ารก ปากใหม่สีใหม่ เป็นช่อนนะครับผมไซส์โอเคเลย หมายคลองเนี้ย น้ำมันเพิ่งขึ้นมาใหม่น้ำยังออกขุ่นๆแดงๆอยู่เลยถ้ามีตัวกัด 100% โอเคครับผมฝากผลงานด้วย ไอ้กระเทาลกไม่ต้องส่ง เดี๋ยวลงลึก สุดยอดครับผมกระเทาลกบายเอกคนบ้าเบ็ดลกครับ ลงลึก ลงมาได้ครับหญ้าเยอะเกินเทาลก กัดกับยางกระเทาลกครับผม อีตัวเล็กกัดว่าวไปทีเงี้ย เป็น กบยางกระเทาลกครับตัวนี้ นิวกระเทาลกนะครับสีม่วงครับปากใหม่ หนาเปอะ ครับขนาดเท่าเดิมครับผมไม่เหลียวเหมือนเดิม เปลี่ยนท้องกับปาก ความหนา เหนียวทนนุ่ม สุดยอดครับผมไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงกระเช้าลกบายเอกคนบ้าเบ็ด เท้าลก ลงแล้วเอาเลย เลย งัดอย่างเดียว งัดอย่างเดียว งัดอย่างเดียวงัดอย่างเดียวแล้วก็เอาเลย ฆ่าไปตัวหนึ่ง เฉาลก ไม่ต้องส่งลงลึก อย่างกระเช้าลกครับ สีม่วงครับผม นิวกระเช้าลกครับปากใหม่สีใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมครับผมนี่ โอเคครับผ่านครับผม สุดยอดครับผมไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงลึก กระเทาลกบ่ายเอกคนบ้าเบ็ดหรือเอกกระเทาลก แค่นี้ โอ้ย ตายแล้ว
ปลาเค็มพี่
ฮะ
ปลาเค็ม
กลายเป็นกบยางกระเทาลกแล้วครับผมโอ้โหดู ถือตีตั้งนานนึกว่าจะสายสวยโอเคครับผมฝากผลงานด้วยไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงลึก กระเทาลก ดินนี่เนี่ย